ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับผมสวัสดีครับ มาดูวันนี้ หลังจาก มีพายุเข้าเมื่อคืนนะครับผมนะครับในใน พื้นที่ ของพันโก้นะครับผมวันนี้ก็ <laughs> เมื่อคืนก็ได้เล่าไปเรื่องข้างในเริ่มแห้งแล้วนะครับแต่พอดีฝนตกมาเมื่อคืนอีกนะครับผม ฝนตกมาเมื่อคืนอีกก็เลยทีแรกว่าจะเอาช้างมาวันนี้มาผูกกลางวันนะครับแต่ก็ ลงเละอีกนะครับผูกไม่ได้แน่นอนนะครับผม มันแห้งแล้วนะครับเมื่อคืนเล่าให้แม่ฟังนะเริ่มแห้งแล้วนะครับผม วันนี้ก็ต้องรอไปอีกแหละครับ นี่นะครับได้ยินข่าวว่ามีบ้านเปิดด้วยนะครับมีหลังคาบ้าน พ่อควานบ้านฟานช้างนะครับที่ไปทำงานอยู่พัทยานะครับเปิด นะครับเดี๋ยวปันโก้จะพาแม่ๆนะครับ ไป ไปยังไงนะทำความดีเนาะไปทำความดีกันนะครับวันนี้ปันโก้จะไปทำความดีนะครับ กับน้องรุ่งเรืองนะครับช่วย เดี๋ยวจะขึ้นไปดูหลังคาด้วยว่าเป็นยังไงนะครับพอจะ ทำได้ไหมนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ต้องเรียกช่างนะครับผมนะครับเพราะว่าปล่อยไว้นานไม่ได้นะครับหลังคา เดี๋ยวฝนมาเข้าของหรือว่าไม้อาจจะผุได้นะครับผม เป็นบ้านของพ่อควาน บุญเมืองนะครับเนาะเป็นบ้านของควานบุญเมืองนะครับเป็นพี่ชายของควานโก้เองนะครับผมนะครับ พอดีก็หลังคาเปิดนะครับพ่อควานก็อยู่พัทยานะครับ เดี๋ยววันนี้ควานโก้กับรุ่งเรืองและแม่ๆนะครับไปดูกันนะครับผม ไปครับ ครับผมวันนี้นะครับน้องรุ่งเรืองก็จะไปนะครับ ทำความดีนะครับผมนะครับเพื่อช่วยเหลือนะครับ เพื่อนช้างนะครับหรือว่าเป็น พี่ชายของควานโก้นะครับที่บ้านเปิดนะครับ หลังคาเปิดนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับผม ควานโก้เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับแม่จ๋า นี่นะครับเป็นดอกยิงนะครับดอกยิงมุงหลังคานะครับผม นะครับซึ่ง เหลือนะครับจาก ที่ทำบ้านรุ่งเรืองนะครับพอดีเลยจะได้เอาไปใช้ นะครับผม นะครับก็สว่านอีกหนึ่งอันนะครับนะยืมเข้ามา <laughs> นะครับนี่ยืมเข้ามานะครับนะไม่ได้เช่านะครับยืมนะครับแป๊บหนึ่งนะครับยืมช่างเขา นะครับผม ขึ้นไปมุงให้พ่อควานให้แป๊บหนึ่งนะครับ ยังไงก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับผมอันนี้ก็ พร้อมแล้วครับผม เดี๋ยวจะไป ดูบ้าน นะครับว่าเป็นยังไงดูถนนครับโอ้โหถนน นี่คือถนนอ่า นะครับ ข้างบ้านรุ่งเรืองครับผมนี่ก็ คุณยายที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านพ่อควานบนเมืองนะครับว่า เปิดมากแค่ไหนนะครับ ถ้าปล่อยไว้ก็เดี๋ยวฝนจะเปียก ข้าวของนะครับผม นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไป ครับนี่ก็ มาถึงแล้วนะครับผมเอาดู สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับผม จะเดินได้หรือเปล่าขึ้นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ เปิดเปิดแรงพอสมควรนะครับ ไม้ผุหมดแล้วมั่งเนี่ย ครับต้องขึ้นไปดูก่อนนะว่าเป็นยังไง ครับผมนี่ก็ควานโก้ขึ้นมาอยู่ ข้างบนแล้วนะครับ อ่าดูว่าเปิด ก็เปิดจริงนะครับเนาะเปิดหนึ่งแผ่นนะครับผม นะครับ นี่ครับผม ถ้าปล่อยไว้ก็ ฝนจะจะสาดเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่าพวกควานไม่อยู่นะครับผม นะครับวันนี้ก็ ชวนแม่ๆครับ ชวนแม่มาทำ อะไรนะสาธารณประโยชน์นะครับนี่ อันนี้บรรยากาศข้างบนนะครับ อันนี้คือป่าหญ้านะครับของควานโก้นะครับที่ปลูกเอาไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่มานั่นแหละครับผม นะครับ ก็ พอได้กินแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำการมุงก่อนนะครับผมนะครับเพราะว่า ตั้งกล้องไม่ได้นะครับเดี๋ยวยังไง มุงเสร็จจะ ถ่ายให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ช่างโก้ <laughs> ครับ นี่ มุงเรียบร้อยนะครับคุณแม่จ๋า นี่ครับ ดูดินะครับผม อ่าเป็นบ้านของ พ่อควานนะครับ คุณเมืองนะครับผมอ่าเป็นบ้านควานของ อ่า น้ำเมยนะครับน้ำเมยกับ
เดี๋ยวไป
เรื่องเรื่อง นะครับ
พักเกษตรเอาใหม่เอาบันไดไปใช้
นี่ก็เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับครับก็ดูบรรยากาศนะครับโอ้โหดูนะครับพายุเข้านะครับคุณแม่ นะครับพายุเข้านะครับถ้าไม่รีบมามุงไว้นี่เรียบร้อยนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็ตามตามที่ ทำได้นะครับผม นะครับ ต้องค่อยๆนะครับเพราะว่า กลัวไม้ผุ นะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับปานโก้อยู่บนหลังคานะครับผม นะครับไม่โดดหรอก <laughs> ยังไงก็ไม่โดด <laughs> นะครับ บาย